สวัสดีครับ พบกับผมช่างต้อมสกลคนบ่อึดเวียกเลยครับ เราจะมาดูวิธีการทำพญานาคบนราวบันไดนะครับ โดยทีมงานช่างต้อมสกลคนบ่อึดเวียกนะครับ เราจะมาดูหน้างานเลยนะครับ อันดับแรกเราก็มาทำการดัดปลอกของพญานาคนะครับ ดัดเป็น3ขนาดนะครับ แล้วก็เอาขึ้นไปเชื่อมตรงบันไดเลยนะครับ เราก็จะเชื่อมขนาดระยะห่าง 15 เซนติเมตรนะครับ ต่อปลอก ก็จะออกมาในรูปแบบ ที่เราเห็นนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เราจะเชื่อมให้มันแน่นเลยนะครับ ส่วนสถานที่ทำงานของเรานะครับ อยู่ที่บ้านงอยเลิงทอง ตำบลนาคา อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานีนะครับ ก็จะเป็นราวบันไดขึ้นไปหาพระใหญ่หน้าตัก 5 เมตรนะครับ จากนั้นเราก็ทำการเชื่อมเสริมเหล็กระหว่างปลอกนะครับ ให้ดูหนาแน่นนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ จากนั้นเราก็ทำการตัดโดยใช้ลวดเชื่อมนะครับ เราจะตัดเป็นท่อนเลยนะครับ เป็นท่อนระหว่างส่วนโค้งนะครับ เพื่อเราจะเอาไปใส่ตะข่ายนะครับ ก็จะได้ออกมาประมาณนี้นะครับ ตอนนี้เรากำลังนำตาข่ายเข้าไปนะครับ ตาข่ายก็จะเป็นตาข่ายที่เราเอาไว้ทำกรงนกนี่แหละครับ เราก็เอามาใส่ด้านในเลยนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ จากนั้นเราก็เริ่มทำการแปะปูนเลยนะครับ เพื่อจะทำเป็นท้องของพญานาคนะครับ ถ้าเราทำวิธีนี้เราจะทำได้รวดเร็วขึ้นนะครับ แปะปูนได้เราก็จะทำเป็นร่องลายนะครับ ทำเป็นเกล็ดท้องนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ โดยช่างฝีมือของเรานะครับ ทำการปาดเกลี้ยง ทำเหมือนง่ายเลยนะครับ ก็เราก็จะทำทุกๆท่อนนะครับ ที่เราใส่ตะข่ายไว้นะครับ จากนั้นเราก็ทำคิ้วขอบท้องนะครับ ของพญานาคนะครับ ถ้าเราทำแบบนี้เราจะ ไม่ต้องไปก้มทำด้านบนนะครับ ตัวนี้เราจะยกไป เพื่อติดตั้งเลยนะครับ ดูวิธีการทำนะเราจะแปะปูน ตอนอายุปูนยังไม่แห้งนะครับ เพราะว่ามันจะได้ติดกันได้ดีนะครับ เราก็จะประมาณนี้นะครับ พอทิ้งปูนให้แห้งประมาณ 24 ชั่วโมงนะครับ เราก็ทำการนำไปติดตั้งนะครับ ตามที่เราทำสัญลักษณ์ไว้นะครับ เราก็เอาไม้ค้ำ แล้วก็เชื่อมนะครับ เชื่อมให้แน่นเลยนะครับ จากนั้นก็เอาท่อนที่2ขึ้นมาเลยนะครับ เราก็จะทำอย่างนี้ไปให้เสร็จทั้งสองข้างเลยนะครับ ส่วนน้ำหนักของแต่ละท่อนน่าจะอยู่ประมาณ 150 กิโลนะครับ เราใช้คน4คนเลยนะครับ ยกแต่ละท่อนเอาไปติดตั้งนะครับ จากนั้นเราก็ทำการ เตรียมหางของเราที่ เราทำการหล่อไว้นะครับ จนแห้งสนิทนะครับ แล้วก็เอาขึ้นไปติดด้านบนเลยนะครับ จากนั้นก็เชื่อมหางให้แน่นนะครับ พอเชื่อมหางเสร็จแล้วนะครับ เราก็ นำคอของพญานาคนะครับ เอามาตั้ง ด้านหน้าเลยนะครับ เราก็จะใช้คนเยอะหน่อยนะครับ เราก็ทำการเชื่อมยึดล็อกคอให้แน่นนะครับ จากนั้นก็นำ อีกฝั่งมาติดตั้งนะครับ เพื่อจะ ให้ดูคล้ายกันนะครับ ฝั่งซ้ายและฝั่งขวานะครับ เราจะใช้การกอที่เร็วนะครับ เพื่อ ความเร็วในการรับชมนะครับ จากนั้นเราก็ เริ่มทำการแปะปูนนะครับ โดยกำนันเงกของเรานะครับ เป็นคนผสม แล้วก็ทำการ ฉาบเลยนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ เราจะได้พญานาคลำตัวอ้วนใหญ่เลยนะครับ ทำการแปะ พญานาคครับโดยกำนันเงกนะครับ เพื่อจะ เอามาใส่คอฝั่งทางขวานะครับ จากนั้นเราก็นำหัวที่เราหล่อมานะครับ กับ หงอน นำมาติดตั้งนะครับ โดยทีมงานช่างนะครับ เราจะใช้รอกตันครึ่งนะครับ ยกหัวของพญานาคนะครับ เพราะว่า มันหนักนะครับ จากนั้นก็ทำการเชื่อม ให้แน่นเลยนะครับ แล้วก็นำหงอนของพญานาคมาเชื่อมตามตำแหน่งที่เรามาร์กไว้เลยนะครับ ขอขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังนะครับ ช่วยกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ ทีมงานช่างต้อมสกลคนบ่อึดเวียกนะครับ เพื่อรับชม EP ต่อไปขอบคุณครับ